Toyota Revo คันนี้นะครับ จัดทรงหล่อๆ ด้วยล้อ TE 37 ขายในราคาเพียง 450,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ จะหล่อขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวไปชมพร้อมกันกับซันนี่ได้เลยครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้พบกับผมซันนี่ที่อาระยะยนตกิจสาขาวารินชำราบอีกเช่นเคยนะครับผมแล้ววันนี้นะครับผมอยู่กับรถ TOYOTA HILUX REVO 2.4J เกียร์ธรรมดาปี 2015 คันนี้นะครับผม ซึ่งจะหล่อขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาชมภายนอกและภายในนะครับผมมาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับผมกระจังหน้านะครับเป็นกระจังหน้าสีดำนะครับผมพร้อมกับตาโลโก้ขนาดใหญ่นะครับผม ถัดมาอีกนิดนึงนะครับผมตัวนี้นะครับจะเป็น multi-reflector นะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวในตัวนะครับตัดกับลวดลายของโครเมียมในโคมเดียวกันนะครับสวยงามนะครับ เลื่อนมาอีกนิดนึงนะครับผมในส่วนของด้านข้างนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นล้อ T37 ขอบ 18 นะครับผมให้มาพร้อมกับยาง racing ปี 2021 ณ ปัจจุบันนี้เลยนะครับผม เลื่อนมาในส่วนของด้านข้างตัวรถนะครับผมเราจะติดฟิล์มมาให้ด้วยนะครับค่อนข้างเข้มนะครับผมไม่ร้อนแน่นอนนะครับที่จับนะครับจะเป็นสีดำนะครับพลาสติกนะครับผม มาในส่วนของด้านหลังนะครับผมจัดทรงมาหล่อๆแน่นอนครับสำหรับสายซิ่งขาดไม่ได้อย่างแน่นอนนั่นก็คือค้ำท้ายนะครับผม ค้ำท้ายหลบทะเบียนหล่อเลยทีเดียวนะครับ แม็กไลเนอร์มีให้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวต่อไปเราไปดูกันที่ภายในกันดีกว่านะครับไปดูภายในครับผม ครับผมเปิดมาในส่วนของภายในนะครับเริ่มกันที่เบาะก่อนนะครับเบาะของเขานะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับผม เบาะผ้าจะให้เรารู้สึกว่ามันกระชับนะครับเวลาขับเนี่ยตัวโยนอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างดึงไว้เหนียวๆหน่อยนะครับผมพวงมาลัยนะครับผมพวงมาลัยที่เราจับเนี่ยก็ค่อนข้างกระชับนะครับเพราะว่าพลาสติกที่ทำมาหุ้มพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นยูรีเทนนะครับผมจะให้ความรู้สึกกระชับเวลาขับขี่นะครับผมคอนโซลนะครับออกแบบตามสไตล์ของ Revo นะครับเป็นเฉียงลงไปทางด้านซ้ายนะครับถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับผมในส่วนของเครื่องเสียงนะครับรองรับระบบบลูทูธนะครับผม นะครับแล้วก็รองรับ MP3 นะครับ CD นะครับผมแอร์เป็นแบบธรรมดา manual นะครับผม ก็ถือว่าสวยงามนะครับสำหรับคันนี้นะครับแอร์เย็นเครื่องเสียงเพราะแน่นอนครับสำหรับ Revo เดี๋ยวต่อไปนะครับผมเราไปดูสรุปราคากันดีกว่าครับผม เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับ TOYOTA HILUX REVO 2.4J เกียร์ธรรมดาสีขาวคันนี้นะครับผมต้องบอกเลยว่าทั้งภายนอกภายในเนี่ยโดนใจสุดๆเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับผมอารยะของเรานะครับตั้งขายอยู่เพียง 450,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผมหรือจะได้ผ่อนอยู่เพียง 8,100 บาทเท่านั้นเองนะครับผมสำหรับตอนนี้นะครับทางอารยะยนตกิจนะครับโปรโมชั่นซื้อรถกระบะแถมวัวมูลค่า 20,000 บาทนะครับยังไม่หมดเท่านั้นนะครับท่านที่ออกรถกับอารยะนะครับถ้าเป็นคันนี้นะครับเราก็จะมีประกันภัยชั้น 1 แถมให้ด้วยพรบภาษีเราก็จะต่อให้หมดนะครับพร้อมกับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ด้วยอีก1ครั้งก่อนที่ลูกค้าจะรับรถออกไปนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถติดต่อกับผมตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างหน้าจอนี้นะครับผม 082-023-4216 นะครับหรือว่าจะที่แฟนเพจรถมือสองอารยะยนตกิจก็ได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับซันนี่ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ